มาชมกันครับว่าเอกซาวด์วันนี้ใช้เวทีใครครับผมครับวันนี้เจ้าภาพครับผมต้องการได้เซตเอกซาวด์ทั้งหมดขึ้นบ้านใหม่ก็รถแห่เอกซาวด์ครับผมครับงานแต่ง ก็เป็นเอกซาวด์อีกแต่ลูกค้าอยากได้เครื่องเสียงเอกซาวด์ทั้งชุดครับผมครับปะจะพาไปชมกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมครับอันนี้ก็เป็นของภูมิมอยเครื่องเสียงครับผมคันนี้ก็ใช้เอกซาวด์ทั้ง step เหมือนกันครับผมครับรอเปลี่ยนแค่ power ตอนนี้ครับแต่พวก system ตู้ก็ถือว่าเป็นของผมทั้งหมดแล้วครับไปชมกันครับผมมาครับผมครับข้างหลังครับดูก็รู้ว่าตู้ตัวไหนครับตัวนี้ก็เป็นตู้เดียว21นิ้วนะครับผมครับเซตนี้ก็เป็นเบสข้างละ12ดอกนะครับผมให้ได้12ดอกครับผมครับอันนี้ก็เป็นดอก21ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นตัวเอกซาวครับตัวเต็มครับตัวที่เราใช้ในระเบียบตัวนี้ก็ถือว่าขายดีหนึ่งใบอีกหนึ่งอย่างนะครับเครื่องเสียงบ้านเนี่ยโอ้โหซื้อกันมากเลยตัวนี้เพราะว่าตู้ใบเนี้ยผมบอกเลยครับใส่18นิ้วก็ได้ครับใส่เบสนี้ก็ได้เป็นหนึ่งตู้ที่ผมทำมาสำหรับงานที่ชอบแบบเบสหนึบๆครับทีนี้เป็น21นิ้วครับดูความใหญ่ของตู้เห็นไหมครับจะได้เบสที่หนึบครับเสียงหนึบและส่งพลังเอาง่ายคือเบสต่ำนั่นเองสำหรับวันนี้ครับ12ใบจัดไปเลยครับผมครับกลางก็เป็น A122 ครับก็เป็นตัวที่เราใช้บนระเบียบครับผมครับภูมิมอยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เรียกใช้เสียงกลางใบนี้ครับผมครับก็ออกสไตล์ horn load คือเอาง่ายคือบ้านเราเนี่ยชอบสไตล์ horn load มากคือเสียงกลางแบบพุ่งๆเนี่ยโดดๆเนี่ยโอ้โหบ้านเราชอบอย่างนี้ครับผมสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็ฝั่งนู้นครับทีมงานก็กำลังตั้งอยู่นะครับผมก็ตั้งองศาตู้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับเหล็กตรงข้างล่างนะครับเนี่ยจะเป็นตัว control องศาตู้ว่าให้ได้ยังไงครับผมครับยิ่งพื้นที่แบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาตู้ขึ้นสูงครับให้ดังแต่บริเวณเราก็ถือว่าจัดแล้วออกไปนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะไปกวนคนสิ่งรอบข้างสิ่งนอกแล้วเขาก็บอกร้องเรียนลดเสียงครับเราก็พยายามดึงตู้มันต่ำเพื่อจะได้เสียงเก็บรายละเอียดตรงนี้ครับผมครับทีนี้ตู้อย่างนี้ครับผมครับการต่อจากตู้ยังไงครับผมครับทับผมจะขับยังไงครับผมก็ขับข้างละ2ดอกเห็นไหมครับกับข้างละ2ดอกคือไงครับ Speakon 1ตัวนี้ตัวเนี้ยคือมาจากเครื่องครับผมครับมาจากเครื่องจาก power ของเรานี่เองครับแต่เสียงบ้านผมจะทำเป็นมา1แล้วก็แยกออก2ครับเพื่อการใช้งานง่ายแต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสาย1ออก1นั่นเองครับเสียบเข้าตู้ใบนี้ครับ ครับใบเนี้ยก็ต้องพ่วงมาหาใบข้างล่างเห็นไหมครับพ่วงใบข้างล่างครับ ทำให้มันได้ข้างละ2ครับผมเห็นไหมครับตู้ก็ขับข้างละ2ข้างละ2ข้างละ2เหมือนกันครับเสียงกลางครับก็เป็นระบบ3ทางครับเสียงกลางครับ mid low แล้วก็ mid แล้วก็ high ครับระบบ3ทางสลับข้างบนนะครับผมครับแล้วก็ระบบข้างล่างครับนี่ power ก็ถือว่าเป็นทับซะส่วนใหญ่สำหรับในเซตนี้นะครับผมครับทีนี้ต่อมาครับขุมพลังไฟครับโน่นครับอันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นเอกซาวครับที่ซื้อมาใส่งานเวทีโดยเฉพาะครับผมครับอันนี้ก็เป็นรถแต่งครับผมครับมาก่อนเพื่อนเลยครับผมครับสำหรับทีมงานเราปีนี้เอกซาวมีเวทีด้วยนะครับผมครับคอยติดตามชมรถเวทีของเราเครื่องปั่นก็ มาถึงแล้วครับผมครับการทำเวทีเครื่องเสียงเนี่ยใช้ต้นทุนเยอะมากพอสมควรครับอย่างตัวเนี้ยเอาง่ายๆผมก็ซื้อมา 370,000ครับตัวนี้สำหรับเครื่องปั่นครับมันเป็นรุ่นใหม่ครับผมครับนี่ครับคือเครื่องปั่น LS นะครับผมครับแล้วก็ LS เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ครับผมเลยชอบอย่างอันนี้เห็นไหมครับ ใช้มาแค่ 4,000 กว่าชั่วโมงนะเห็นไหมครับ 4,000 กว่าชั่วโมงเองครับสำหรับเครื่องนี้ครับผมครับ ก็เป็นเครื่องปั่นรุ่นใหม่รุ่นนี้จะเป็นพวกตระกูล common rail ทั้งหมดคือเร่งอัตโนมัติอันตรายนะครับเครื่องปั่นตัวนี้ถ้าโหลดหนักๆเนี่ยมันเร่งไฟขึ้นเองครับเราต้อง control ไฟให้ได้ที่เราต้องการครับผมจำได้เลยครับเอกซาวปีนั้นแห่ปะทะผมเร่งไฟ 230 แต่ตอนมันโหลดมันเร่งไป240นุ่นครับทำให้ power มีปัญหาเลยระเบิดเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับผมยิ่งโหลดยิ่งสู้เนี่ยข้อดีของเราคือเป็นกรณีไฟฟ้าเนี่ยยิ่งมันโหลดมันก็ยิ่งสู้ครับมันก็เร่งอัตโนมัติขึ้นเรื่อยๆครับผมครับทำให้ไฟไม่ตกนั่นเองครับแล้วก็งานเวทีของผมเนี่ยคันนี้ก็คืออีกหนึ่งคันที่ต้องวิ่งตามครับผมครับ คือเอาง่ายๆชุดเล็กแบบราคาเดียวกับรถแห่ผมว่าครับก็คือไปคันนั้นคันเดียวไม่มีคันนี้ครับแต่ถ้างานเซตเวทีอย่างเงี้ยจะมีคันนี้ไปด้วยแล้วก็มีตู้เบสไปด้วยอีก24 นิ้วไปอีก8 ใบตู้กลางอีกก็ระบบไฟจะอยู่บนคันนี้ทั้งหมดครับสำหรับงานที่ใหญ่ๆครับผมครับป่ะลองติดดูก่อนว่าเป็นไงผมก็ไม่เคยเห็น เฮ้ยเสียงอ่ะโอ้โหปั๊มติ๊กเดี๋ยวมาแห้งกว่านี้เลย โอ้โหครับปั๊มติ๊กอย่างแรง อันนี้ยังไม่ได้เร่งครับคือข้อดีรุ่นใหม่เนี่ย ไหมครับระบบเป็น auto ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเร่งเฮิร์ตปึ๊ด เร่งอัตโนมัติเห็นไหมครับนี่ข้อดีของรุ่นใหม่ครับ ต่อมาเลยครับคันเร่งนี่ครับคันเร่งครับ นี่เห็นไหมคันเร่งครับ คันเร่งเป็น auto ทั้งหมดครับใช้ auto ทั้งหมด อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ารอบเครื่องนะครับเนี่ยรอบเครื่องตัวนี้ครับรอบเครื่องก็คือ 1,500 รอบจะได้อยู่ที่50 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ50 เฮิร์ตซ์ตรงนี้นะครับผมครับผมจะเอาแค่51 เฮิร์ตซ์พอครับ51 เฮิร์ตซ์ก็อยู่ประมาณ 1,520 รอบเห็นไหมครับ51 เฮิร์ตซ์ครับผมครับเนี่ยครับอันนี้คือตัวเร่งไฟครับเนี่ยตัวเร่งไฟครับผมครับนี่ตัวเร่งไฟเห็นไหมครับง่ายๆการใช้งานง่ายสำหรับเครื่องปั่นรุ่นใหม่ครับผมครับ เห็นไหมครับถือว่านิ่งมากเดี๋ยวผมจะปิดประตูดูครับว่าจะนิ่งแค่ไหนครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับผมครับประมาณนี้เซตวันนี้ครับ